สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ นี่คือดวงของลูกค่ะ ดวงประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรในช่วงนี้ลูกๆของเขาจะต้องพบเจออะไรกันบ้างแม่หมอเกตเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ การงานแม่อยากจะให้ลูกๆระมัดระวังการเข้าใจผิด การถูก ดิสเครดิตงานหรือว่าการที่ต้องเอาตัวเองไปออกรับแทนใครในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเลยนะเลี่ยงได้เลี่ยงอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆระวังจะต้องไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คือรับสารแบบผิดๆเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ที่จริงแล้วคือเขาหลอกให้เราไปออกหน้าแทนเขาระวังหน่อยนะลูกนะช่วงนี้นะคะแล้วก็ส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้ให้ระมัดระวังบริวารนำปัญหามาให้1 วันพันเหตุการณ์ทำข้าวของพัง ดีลงานผิดพลาด ออเดอร์หายระหว่างทางการคุยงานกันไม่เคลียร์ให้ระมัดระวังเลยในช่วงนี้สำหรับใครที่อยากจะทำงานเพิ่มหรือว่าอยากจะหางานเพิ่มอยากจะเปลี่ยนงานช่วงนี้ให้เบรกก่อนยังไม่เหมาะนะคะในช่วงนี้เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างสะดุดแล้วก็มีปัญหานิดนึงในช่วงของ15วันนี้อยากจะให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงกันต่อส่วนเรื่องของการเงินค่ะในช่วงนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงได้เงินมาก้อนเท่านี้แต่ต้องจ่ายออกไปแบบโอ้โหเหนื่อยมากหนักหน่วงมากๆเลยจ่ายคนในบ้านจ่ายเรื่องของตัวเองค่ารถค่านู่นนี่นั่น รายรับไม่ balance กับรายจ่ายคาดหวังไว้ยังไม่ได้ทุกอย่างคลาดเคลื่อน ระมัดระวังนิดนึงนะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะช่วงนี้อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของโรคเก่าๆที่เคยเป็นไปแล้วจะกลับมาเป็นอีกภูมิแพ้แพ้อาหาร สำลักอาหารท้องผูกท้องอืดอะไรประมาณนี้อยากจะให้ดูแลตัวเองนิดนึงมันออกกำลังกายหน่อยนะคะแต่ว่าอย่าออกกำลังกายหนักนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกสันหลังหรือว่าข้อเท้าข้อมือเดี๋ยวจะได้พักนานระมัดระวังหน่อยนะคะส่วนเรื่องของความรักค่ะคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ เหมือนกับว่าคุยเล่นๆไปก่อนยังไม่ได้จริงจังอะไรมากมายคุยได้ทักได้ไปเที่ยวกันได้แต่ว่ายังไม่ได้มีใจให้กับเขายังไม่อินจะเท่าไหร่ประมาณนี้จะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาจีบมาขายขนมจีบมาตื้อมาคอยแบบมาคอยตามแบบอยากได้ความรักจากเราประมาณนี้นะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ค่ะให้ระมัดระวังนิดนึงมีปากเสียงกันง่ายมากเพราะว่าอารมณ์ของเราอารมณ์ของเขาต่างคนต่างไม่เข้าใจกันในช่วงนี้ถ้าไม่ไหวให้นิ่งก่อนอย่าปะทะเพราะว่าถ้าเกิดปะทะกันจะมีการเกิดปากเสียงกันรุนแรงและอาจจะถึงขั้นเลิกลากันได้ง่ายๆนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ